ตีนมันน่ะนะ
เชฟจับมาดีๆมันหนึบนะเชฟ
เนี่ยตีนมันหนึบอ่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูตอนหัวหัวต้องคือผ่าตาออก ผ่าตา <coughs> ปกติเขากินตาด้วยแต่ว่า เราไม่เซียนก็ ไอ้ลุงหน่องโซดา
โซนายังไม่เปิดมาให้เลย
เดี๋ยวเราค่อยตัดออกตอนตอนราดโซดาเพราะว่าปกติเขาไม่ราดหรอกแต่ว่า
อืม
แต่ว่าเราราดดีกว่า
เนาะ
แป้งเปิดโซดาให้หน่อย
มือ
โซดาลุงก็ได้โซดาลุงที่เปิดไว้แล้ว
แป้งเปิดเป็นเหรอ เออ ใช่
พร้อมยังถ่ายยังเนี่ย
อายุ
ถ่ายเลย ไม่เป็นไรเราตัดเสียงได้ลุงหน่อง เออ ชึบเลยลุงนก ชึบไปเลย ตรงนก เออนั่นแหละ ชึบ โอ้โห สุดยอดเลยเนี่ยของจริง เปิดแล้วค่ะ มันไปอยู่นี่ป่ะ เปิดเป็นป่ะ แม่ใครลูก
มีไข่ด้วย
อุ้ยมาแล้ว
อุ้ยหมึก หมึกมัน
ทิ้งทิ้งไข่เลยไหม เอาไข่ออกเลยไหม
เดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอาหมึกมันเอากัน
วางไว้
โอ้โห
อาเช็ดนี่
วิธี ทำเหรอ
เอาอันนี้ออก ลอกออกเลย ลอกออกมาทั้งยวงเลยปะเนาะ
เนี่ยนะ
ใช่ ออกทั้งยวงเลย
ไข่มันเราไม่ทิ้งนะ
ไข่ไม่ทิ้งนะแยกไว้ก่อน เอาไข่เข้าไปย่างก่อน
เฮ้ย ติดเลยวะกวาง
ลอกมาทั้งหมดแล้วมันมันจะแข็งหน่อยปะเนาะ
อื้อหือ แข็งจริงๆด้วย
มันเป็นกระดองไง
กระดองหมึก
อุ้ยสวยงาม มีดขูดเลยปะเนาะ โอเค ราดไหมราดก่อนเอาราดเลย
เดี๋ยวอ่ะได้ได้ได้
นี่ราดวันนี้ก็ได้ปะเนาะถือมา น้องๆก็ไปตัดคลิปเอาเอง โอเค ไปขูดเลย
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ก็ได้ แค่เห็นก็คือไรเลย
อืม
บางๆ
มีดเราก็ไม่ค่อยคมเท่าไหร่ วางพร้อมยัง แล่แล้วนะ
มันไม่จังแก เพราะว่า ใส่นะคะจ้วงก็จุ่มโซดาก็ได้ สวยคนแรกเลย โอ้ยเนื้อยังแบบ ดิ้นดิ้นเลยอ่ะ อันนั้นก็ได้ปะนก
ได้
อันนั้นไม่
ทิ้ง เรากินหมด
อันนี้อร่อยเลยอันนี้ เร็วป้านกป้านกแล่แล้วนะ
หมดแรง
หมดแรงก็พอ
เฮ้ย ไม่พอดิเฮ้ย
โอ้ยได้เยอะ
แป้งใจเย็นให้แป้งใจเย็น
ให้มันสวยกว่าลูกหลับ
เนี่ยโต๊ะอยู่ข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เอาก่อน
เราไม่กล้ากินไง อันเนี้ย โอ้สุดยอด
อันนี้เอาออก
ลูกตามันก็กินได้นะ
กินได้แต่ว่าไม่กล้ากินใครจะกิน กรึบๆเลยเนี่ย
เขาล้างโซดากันด้วยเหรอ
ฟังให้ล้างเองอ่ะ
วางล้างเอง
ตลกแล้วกวาง
เอ้า
เขาล้างน้ำเกลือ
ไม่เป็นไรมันได้
ไม่แมนกิน เป็นไง
เอาอันนี้ก่อนปะนกอันนี้ก่อน
โหไข่ด้วย
มีไข่ด้วย
ไข่ต้มเหอะ
เดี๋ยวปะนกไปทำเมนูอื่น
โอ้
อันนี้มันยังหนึบๆอยู่เลยอ่ะ
อืม อืม
ว้าย
มันต้องชิ้นเล็กๆจริงๆเพราะว่ามัน
ว้าย
มันเหนียว
ติดมือ
ชิ้นน้อยๆเลยไปเล็กไปเลย
แล้วทำไงอ่ะตรงเนี้ย
หั่นหั่นต่อไปเรื่อยๆก็ได้
หั่นตัวเฉือนนี้เลยนะ
เออเอาเล็กๆหน่อยนะใช่
ผ่านหมดแล้วมั้งน่ะ
บ้า พี่เพิ่งเติมไป งั้นนะ
จ้ะ
โอ้ยยุงเยอะจังเลยตรงหนูเนี่ย
อันอันยาวหนึ่งอีกทีนึง
โอ้ยเยอะจังเลย
ปูกินหมดเลยฮะ
พี่ขอ
ชิม
อ่ะ พี่แป้ง
ผ่ากลางก็ได้ป้านกผ่าตา
ชิม ชิมดิ เอาเอา
อันนี้อีกทีหนึ่งป้านกมันเคี้ยวยาก
เอา เอาใส่ปากเอาใส่ปากแล้วก็พี่พี่น้องก็ถ่ายถ่ายจิ้มแล้วก็เอาใส่ปากอ่ะ
ใช่เดี๋ยวถ่ายให้ลุงน้อง
<chuckles>
เดี๋ยวลุงน้องเปลี่ยนมือมาหนูถือให้
เอาเลย
มา เดี๋ยวขอดูมุมแสงตรงนี้ก่อน
อ่ะ อันนี้ผ่าผ่าอย่างนี้เหรอ
เอออย่างนั้นก็ได้ป้านกแต่ปกติเขาจะเบี่ยงเบี่ยงอ่ะ
อืม
เบี่ยงเงี้ยเหรอ
ลุงน้องขออีกที
ไม่ชัดใช่ไหม
เธอช้าๆดิอย่าเอามือบังปากดิ
อือหือ
ช้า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 ๆอ่ะ นี่แหละใช่
ยิ้มเออให้เห็นปลาหมึกหน่อย
ชัดไหมไม่ชัดเอาอีกที
อืม ทำท่าสโลตอนเข้าปากหน่อยเอาอันยาวๆเนี่ยให้มันแบบค่อยๆลงมาเอออย่างนั้นแหละ
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
อืม อือหือ
หวานเจี๊ยบไหม
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
หวานเจี๊ยบ
ใครใครตีคนอื่นเขาบ้างเอาพี่แป้งลองดิ ซาซิมิ
กล้าลองปะ
เฮ้ยเนื้อวัวยังกินมาแล้ว
ได้ กินได้กินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกเลยหาแบบนี้ไม่ได้แล้ว
สดสดที่ตกได้นี่มีหากินกันได้ง่ายๆนะ
อืมเจ๊กวาง
มันกรึบกรึบอ่ะ มันกรึบกรึบ <laughs> นึกว่าป้อนให้แม่ มันกรึบกรึบ
อ่ะตาอย่างนี้เลยใช่ไหมใครใครจะกิน
ใช่เอออันนี้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนให้เดี๋ยวให้ลุงถ่ายรูป มามาลุง ถ่ายนี่ก็ได้
อืมแล้วใครจะกินอะตา
ชัดไหม ชัดไหม
ฮะ อืม
เป็นไงหวานไหม เนื้อมัน
ขึ้นว่าตกสดๆ
อืมหือ
แล้ว
สดสด
ไม่เอาเอา
ปะนก
เอาออกหรอก